พากันนะ มีสมาธิพากันไหว้พระ สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิปัญญา ที่ต้อง ประพฤติปฏิบัติไปควบคู่กัน ความสงบกับปัญญาต้องไปพร้อมๆกัน เพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เกิดจากเหตุเกิดจากปัจจัยนะ เหตุนี้มี ผลก็จึงมีนะเหมือนกับที่ พระอัสสชิท่าน ได้แสดงธรรมแด่ พระสารีบุตรที่ยังไม่ได้บวชนะ ท่านออกบิณฑบาต ด้วยความสงบร่มเย็น ตอนนั้น อุปติสสะมานพก็ได้เห็นเกิดความ เลื่อมใส การได้เห็นนั่นก็เป็นเหตุใช่ไหม สมณะที่มีความสงบ นั่นก็เป็นเหตุ ใช่ไหม ก็จึงนำไปสู่การเข้าไปกราบไปสอบถาม ว่า ท่านเป็นใครใครเป็นครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ของท่านสอนอย่างไรนะ ก็ส่งผลให้ พระอัสสชิท่านได้แสดง ธรรมะ ว่าเรานี้เป็นผู้ใหม่ ในพระพุทธศาสนา พระสมณโคดมนี้เป็นครูบาอาจารย์ พระสมณโคดม ท่านมีปกติตรัสสอนว่า ธรรมทั้งหลายนี้เกิดแต่เหตุ ถ้าจะดับเหตุนั้นดับก่อนผลนั้นจึงดับไปด้วย นี่พระสมณโคดมมีปกติตรัสสอนอย่างนี้ ท่านก็นำอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐเนี่ยมาแสดง ก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดด้วยเหตุด้วยปัจจัย ดังนั้น ในช่วงต้นปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย เราก็มาพิจารณาให้รู้เข้าใจอย่างนี้ก่อนในเบื้องต้นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการที่เราปรารถนาที่เรา หวังอธิษฐาน อะไรก็แล้วแต่หรือที่ เราทำมาเนี่ย เพื่อให้เกิดผลเป็นความสุขความสำเร็จความร่ำรวยครอบครัวที่มีความสุข ความเจริญก้าวหน้าในห หน้าที่การงาน ตลอดถึงสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ลูกหลานบริวารเชื่อฟังน่ารัก คู่ครองมีความรักสามัคคีอบอุ่นอย่างเงี้ย นั่นคือผลทั้งนั้นนะ นั่นคือผล เราก็ต้องไปสร้างเหตุ เพราะผลนั้นมันสร้างไม่ได้ ถ้าเราต้องการผลที่เป็นความสุขความสงบร่มเย็นความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จ เราต้องไปสร้างเหตุปัจจัย ให้ถึงพร้อมไปสู่ผลนั้นๆ ก็คือเราต้องมีความขยันหมั่นเพียร มีความอดทน มีความเสียสละรับผิดชอบ กตัญญูกตเวที ทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ ด้วยความสุข ด้วยความรู้ความเข้าใจ ด้วยความเสียสละ นั้นความสุขมีสองอย่างนะ ความสุขที่เราได้รับความสะดวกสบายจากวัตถุนั้นอย่างหนึ่ง มีเครื่องอำนวยความสะดวกสบาย ครบถ้วนทุกประการ เป็นความสุขทางกาย ความสุขอีกอย่างหนึ่งคือความสุขทางใจ คือใจมีความรู้ความเข้าใจมีปัญญา ในการ แก้ปัญหา ในเรื่องของความทุกข์ ต้องเข้าใจก่อนในเบื้องต้นนะ ธรรมะของพระพุทธเจ้า เรา มุ่งเน้นไปที่ เรื่องของใจนะ เราให้ตีความแบบนี้คือ ปัญญาตัวนี้คือปัญญาที่แก้ปัญหา เรื่องของความทุกข์ ความดับทุกข์ในจิตใจของเรา ถ้าพูด ทางโลกเนี่ยปัญหาหรือว่าที่เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาอาจเป็นปัญหาเรื่องทำงาน เรื่องการใช้ชีวิต เรื่องสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอันนั้นเป็นปัญหาข้างนอก แต่ปัญหา ที่ทาง พระพุทธศาสนามุ่งเน้นให้แก้คือปัญหาทางใจ ใจที่มีความทุกข์ความบีบคั้นนี่แหละ นั้นคนมีปัญญาเนี่ยในความหมายของพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นคนที่ จบปริญญาตรีด็อกเตอร์อะไรอย่างนั้น คนที่ไม่มีความรู้เลย คนที่อ่านหนังสือไม่ออกเลย ก็มีปัญญาได้ ดับทุกข์ได้ถ้าเขาปล่อยวางเป็น ทำงานอยู่กลางแดดร้อนๆ เป็นกรรมกร แต่ถ้าทำงานด้วยความสุข เข้าใจ รับผิดชอบซื่อสัตย์ ก็เป็นคนมีปัญญา ในความหมายของพระพุทธศาสนาเรา ในความหมายของพระพุทธเจ้า แต่ถ้าคนทำงานในห้องแอร์ แต่ใจมันเร่าร้อน คิดแต่จะเอารัดเอาเปรียบ คิดแต่โกงกินคอร์รัปชัน มีความรู้มากจบด็อกเตอร์ปริญญาตรีโทเอก นั่นเขาเรียกโมฆะด้วยก็ตาม ถ้าพระเจ้าตรัสเรียก คือไม่มีประโยชน์ ม มีปัญญามาก แต่ไม่เอามาเสียสละให้มาก มันก็กลายเป็นตัวตน กลายเป็นทิฏฐิมานะ กลายเป็นเห็นแก่ตัว ท่านจึงสอนให้เราเบื้องต้นให้มีความสงบ ทำใจของเราให้สงบ ให้คนเป็นคนสงบ สงบกาย สงบวาจา สงบใจ เมื่อมีความสงบแล้วก็นำความสงบนั้นน่ะ เอามาเสียสละ เบื้องต้นเราบอกเราเรียนหนังสือให้มีสติมีปัญญาสามารถ มีปัญญามากแล้ว รู้มากแล้ว คิดเก่งแล้ว ก็ต้องให้สงบด้วย จะได้สมดุลกัน เหมือนรถไหม เราแต่งรถเรา รถเราต้องแรง ต้องสวย ต้องแรง แต่ทุกคนก็ต้องไปทำเบรกให้ดีอ่ะ รถแรงไม่มีเบรก มันก็อันตราย คล้ายกัน เมื่อเราเพิ่มศักยภาพของตัวเราด้วยความเฉลียวฉลาดรอบรู้ในวิทยาการต่างๆ ปัญญาประดิษฐ์ทั้งหลาย ความรู้ความสามารถจนจบปริญญาตรีโทเอกเป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์ใดๆก็แล้วแต่ เมื่อเรามีความรู้ความสามารถแล้ว เราก็ต้อง รู้จักที่จะสงบ คือรู้จักถ่อมตัวอ่อนน้อม ไม่แข็งกระด้าง ไม่หยิ่งทะนงองอาจ เป็นผู้รู้ที่มีความงาม มีความ อ่อนน้อมถ่อมตัวที่ท่านบอกว่า คนที่มีปกติ เคารพคารวะกราบไหว้ ผู้ที่สมควร จะเจริญด้วย อายุวรรณะสุขะพละ พระท่านให้พร ปกติคนที่มีปกติกราบไหว้ อ่อนน้อมเนี่ยจะมีความเจริญด้วย อายุวรรณะสุขะพละ คือมีความเจริญรุ่งเรือง ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตัว นั้นคนมีปัญญามากความรู้มากต้องสงบเป็น รู้มากไม่สงบ มันวุ่น มันเห็นแก่ตัว มันวุ่นวาย มันทะเลาะเบาะแว้ง มันไม่มีความสุขในครอบครัว รู้มากเถียงพ่อเถียงแม่เก่ง รู้มากก็ทะเลาะกันเก่ง สามีภรรยา รู้มากก็ทิฏฐิมานะจัด อภัยไม่เป็นเย็นไม่ได้ งั้นคนมีความรู้มาก ท่านจึงให้สงบมากๆ ต้องฝึกสมาธิ ถ้าใจไม่สงบ ต้องฝึกสมาธิ ฝึกเจริญอานาปานสติกรรมฐาน หายใจเข้ารู้ตัวทั่วพร้อม หายใจออกรู้สึกตัวทั่วพร้อม ทำใจสงบ ทำใจสบาย ซึ่งเป็นวิธีที่เราเรียนรู้อยู่แล้ว เราเป็นชาวพุทธ สอนมาตั้งแต่ อนุบาลประถมมัธยม มี วิชา พระพุทธศาสนา แล้วก็เรียนรู้พุทธประวัติ เรียนรู้วิธีประพฤติปฏิบัติของนักบวชของพระพุทธเจ้า ของพระอรหันต์ทั้งหลาย เรียนธรรมศึกษา เราก็รู้ อานาปานสติกรรมฐาน ก็รู้ ก็ใช้ มีบทวิจัย มีบทวิจารณ์ มีบทวิเคราะห์จากนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลาย ก็รู้ว่าดีมีประโยชน์การทำสมาธิ แต่เรายังไม่ได้ทำไง เราก็ทำ เออ มีปัญญามาก รู้มาก เราก็พักผ่อนด้วยความสงบ เมื่อใจสงบแล้ว เป็นคนสงบแล้ว ถ่อมตนแล้ว พร้อมแล้ว เอาความรู้ เอาความสงบนั้นไปใช้ ให้เกิดประโยชน์ เอาไปเสียสละ เอาไปใช้งาน เอาไปสอนคน เอาไปช่วยคน เอาไปทำประโยชน์ให้เกิดกับสังคมประเทศชาติ เหมือนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา รัชกาล ทุกๆรัชกาล ทุกๆพระองค์เนี่ย ท่านฝึกตนเรียนรู้ทั้งศาสตร์ทั้ง สิบหก ศาสตร์ เรียนรู้ความให้มีความสามารถในการปกครองประเทศ ในการต่อสู้ ในการพัฒนาทั้งวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ทั้งเกษตรกรรม อุตสาหกรรม เทคโนโลยีทั้งหลาย ท่านไปทำอะไร ก็เอามาช่วยประเทศ เอามาพัฒนาประเทศ ช่วยประชาชนของพระองค์ คือพวกเรา ลูกหลานของเรา ปู่ย่าตายายของเรา ก็ดูทุกพระองค์ ก่อนมาก่อนขึ้นครองราชสมบัติทำอะไร ไปบวช ท่านไปบวช ท่านไป ไปฝึกธรรมะ ไปฝึกสมาธิ ไปฝึกอ่อนน้อมถ่อมตัว ไปฝึกเป็นขอทาน ไปฝึกเป็นคนที่เลี้ยงชีพด้วยลำแข้ง ก่อนที่จะให้เขากราบไหว้ก็ไปฝึก เป็นคนที่ไม่มีอะไรซะก่อน จะได้เรียนรู้ว่าความไม่มีเนี่ยมันเป็นยังไง มันลำบากนะ ถึงจะเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ที่มันบีบคั้นคนที่เขาไม่มี เขายากจน พร้อมแล้วท่านลาสิกขามา ประกอบพระพิธีราชาภิเษก เป็นพระมหากษัตริย์ ปกครองไพร่ฟ้าของประชาชนของพระองค์ เห็นไหม มีสติมีปัญญาและมีความสงบแล้ว เอาความสงบไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เสียสละ เห็นไหม นึกว่าคนมีความรู้มาก มีสติปัญญามาก ก็ต้องฝึกสงบให้มาก เมื่อมีความสงบให้มาก แล้วก็เอาความสงบนั้นไปเสียสละให้มาก นั้นเราก็ต้องมาประพฤติปฏิบัติ อย่างนี้แหละ เป็นหลักการเป็น จุดยืน ความเป็นคนจนความเป็นคนรวยนั้น นะมันไม่ได้อยู่ไกลนะ อยู่ที่ใจของเรา ถ้าใจของเรามีความรู้ความเข้าใจมีความพอเพียงเพียงพอ มันก็ เป็นคนที่มีความร่ำรวยขึ้นมาทางจิตใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีก็พอดีพอเพียง เพียงพอแล้ว แต่ถ้าจิตใจมันไม่รู้จักพอ มันมีความโลภตลอดเวลา มีเท่าไหร่มันก็ไม่พอ มีแต่จนอยู่นั่นน่ะ มีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน ครองทั้งโลกก็จน เพราะมันไม่พอไม่อิ่มไม่เต็ม ถ้าเรียกจิตใจนี่มัน เป็นสัมภเวสี คือใจมันไม่มีความสุข ใจมันหาความสุขอยู่กับสิ่งภายนอก ใจมันไปริดรอนสิทธิเสรีภาพของตัวเอง ทั้งที่ความสุขความสงบร่มเย็นนั้นเกิดที่ ใจของเรานั้นกลับเข้ามามีสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์อยู่กับปัจจุบัน รู้เท่าทันความคิดอารมณ์ แต่คนเราส่วนใหญ่ ก็พากันไปตามความคิดตามอารมณ์ มีความอยากความไม่อยาก ไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายไม่อยากพลัดพรากไม่อยาก อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ นั้นเราทุกคนเกิดมาต้องเข้าใจนะในสภาวธรรมเหล่านี้ นะนะ นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องมาพิจารณาใน ต้นปีนี้แหละว่า เราต้องรู้เข้าใจในเหตุปัจจัย เราต้องการผลคือความสุขสงบร่มเย็นเราก็ต้องสร้างเหตุที่เป็นสิริเป็นมงคล พระเจ้าตรัสไว้สอนไว้หมดแล้ว พระสูตรมงคล สามสิบแปดประการนะ ที่เราสวดพระปริต เสวนาจะพาลานัง ปันติตานันจะเสวนาบูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง การไม่คบคนพาลการคบบัณฑิตการบูชาต่อบุคคลที่ควรบูชา สามประการนี้เป็นเหตุแห่งความเจริญก้าวหน้าอันสูงสุดคือความเป็นมงคล นั่นแหละมงคลสามสิบแปดก็คือเหตุที่เราจะไปประพฤติปฏิบัติ ให้ ผลอันเป็นความสุขสงบร่มเย็นในชีวิตของเราเกิดขึ้นมา อันนี้ต้องศึกษาแล้วเอาเรารู้แล้วล่ะ แหล่งความรู้ก็มากมาย เราหาความรู้ได้มากมาย ธรรมะของพระเจ้าก็มากมาย ที่เราศึกษาและเราก็นำไปประพฤตินำไปปฏิบัติให้เกิดเป็นความสุขเป็นความดับทุกข์ ของเรา เราจะได้รู้เข้าใจว่าชีวิตของเราเกิดมาทำไม ชีวิตของเราเกิดมาก็เพื่อมาสร้างความดีสร้างบารมีสร้างคุณธรรมนะ ไม่ได้เกิดมาหาความสุขจากการมีครอบครัวมีลูก เกิดมาฉลองวันเกิดเกิดมาฉลองวันปีใหม่ส่งท้ายปีเก่ามันไม่ใช่แบบนั้น อันนั้นเป็นความ รู้ที่ยังไม่เข้าใจ จะเรียกว่าความหลงก็ได้ ใช่ไหม เรียกว่าคนหลงก็ได้ แต่คนสงบ สงบแล้ว เรียกว่าสติสัมปชัญญะก็ได้ ครูบาอาจารย์ก็เรียกว่าพระนิพพานก็ได้ ก็อันเดียวกัน ความดับทุกข์ก็ได้ ก็เมื่อคนสงบแล้วมันก็มีความสุขแหละ ก็ดับทุกข์พอเพียงเพียงพอมันก็ มีความร่มเย็นเป็นสุข คนมีความสุขแล้วมัน ไปก็อยากจะช่วยหรือว่าแบ่งปันความสุขความสงบนั้นให้กับคนอื่น ทุกวันนี้ ใจมันไม่มีความสุขใจไม่สงบ ทั้งๆที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง เลยจะไม่รู้จะไปช่วยใคร กลายเป็นคนเห็นแก่ตัวจัด กลายเป็นคนเอารัดเอาเปรียบ ใช่ไหม ท่านจึงเปรียบเทียบว่าเหมือน ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เหมือนกับตึกสตงนั่นแหละ สำนักตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย ตึก สูงใหญ่กว่า ตั้งหลายตึก ไม่ถล่มไม่พังทลาย ด้วยอำนาจของแผ่นดินไหว มีอยู่ตึกเดียวนะที่พังทลาย เพราะตึกอื่นๆเขา ไม่โกงกินคอร์รัปชัน มากจนเกินไป อันนี้มันมากเกินไปมันก็ถล่มทลาย จิตใจของคนที่มันไม่มีความสงบ มีแต่ปัญญามันไม่สมดุลกัน มันก็เป็นตัวเป็นตน โกงกินกอบโกย ก็เห็นกันอยู่ทั่วๆไปเราก็รู้กันด้วยสัญชาตญาณ รู้กันด้วยข่าวสาร รู้กันด้วยการกระทำ รู้กันด้วยผลที่เกิดขึ้นอยู่แล้วว่าเห็นประจักษ์ชัด เราก็ดูเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างว่านั่นแหละพุทธเจ้าสอนไว้ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ว่า ให้เรานำความสงบ นำปัญญามาเสียสละ เพื่อจะได้เป็น ความสุขความสงบร่มเย็น เป็นความว่างเป็นความปล่อยวางเป็นความหลุดพ้น <coughs> เป็นบุญเป็นบารมี ใน ต้นปีนี้เราก็ถือว่าได้มาพักผ่อนร่างกายจากการทำหน้าที่การงาน แล้วก็ มาทบทวนบัญชีรายรับรายจ่ายของเรา ถ้าเป็นร้านค้าช่วงนี้ก็ต้องทำบัญชีส่งสรรพากรกันวุ่น เราก็ต้องทำบัญชีเหมือนกันนะ ส่งใครส่งตัวเองอะ ทำบัญชีส่งผู้รู้หน่อยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในการใช้ชีวิต เรามีคุณงามความดีใดๆ เราสร้างเหตุแห่งความดีสร้างเหตุแห่งความเจริญรุ่งเรืองใดๆไหม มันพอเหมาะพอสมที่จะเป็น บุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตไหม ถ้ามันยังไม่เหมาะสมสมควรก็ต้องยอมรับสภาพว่าทุกสมควรแล้ว ที่ต้องเป็นหนี้สินแบบนี้ก็สมควรแล้ว ที่ครอบครัวมีปัญหาแบบนี้ก็สมควรแล้ว ที่จะแยกทางกันแบบนี้ สมควรแล้วที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว สมควรแล้วจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ก็สมควรแล้ว อย่างนี้เป็นต้น แล้วที่ผ่านมาก็ผ่านไป เอาใหม่ ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ก็ปล่อยวาง ไม่เป็นไร ทั้งดี ทั้งร้าย ทั้งได้ ทั้งเสีย ทั้งถูก ทั้งผิด ผ่านแล้วก็ผ่านไป ก็ปล่อยออกไป ละออกไป อดีตก็ผ่านไป อนาคตก็ยังมาไม่ถึง เอาไปปัจจุบันเราก็ตั้งใจ ตั้งที่ใจก่อนเริ่มต้นให้มันเห็นถูกต้อง เข้าใจถูกต้อง ประพฤติปฏิบัติ ค่อยๆเริ่มสร้างเหตุปัจจัยที่ ถูกต้องเหมาะสมสมควร ขยันหมั่นเพียรรับผิดชอบ รู้จักพักผ่อนจิตใจ รู้จักกราบจักไหว้ รู้จักใช้ธรรมะปฏิบัติ ทำสมาธิฝึกปล่อยฝึกวาง ทำทาน ถ้ายัง ไม่มี ความสุขทางวัตถุ ไม่มีทรัพย์โภคทรัพย์ แสดงว่าเราด้อยเรื่องทานแล้ว หาแทบตาย เป็นยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่ แสดงว่าอานิสงส์ทานบารมีมันไม่พอ ที่มันต้องมาแก้ตรงนี้ว่า เออ เราก็ต้อง บริหารจัดการ แม้จะมีรายจ่าย แต่เราก็ต้องบริหารแบ่งส่วน เพื่อจะเอาให้คุณพ่อคุณแม่ อย่างน้อย ทำบุญกับพระอรหันต์ของเรา พระข้างนอกก็ไม่รู้ว่าท่านปฏิบัติยังไง ดีข้างนอกแต่ ในเป็นยังไงไม่รู้ อ่ะ ไม่เป็นไร เรามากราบมาไหว้ทำบุญกับพระบิดา พระมารดา แทนที่ทุกเดือนจะไปขอ เบิกจากพ่อจากแม่ ทั้งๆที่เราก็มีเงินเดือนอยู่แล้วเนี่ย เปลี่ยนใหม่ แล้วก็แบ่งส่วนของเรา ใช้จ่าย แบ่งส่วนของเรามอบให้ ถวายให้บิดามารดา ก็เป็นบุญกุศลและสั่งสมไว้นะ บุญกุศลที่ทำกับบิดามารดานั้น เป็นบุญที่ประเสริฐที่สุดในโลกนะ ให้ผลในปัจจุบันนี้ทันทีทันใด ลองทำดูปฏิบัติดู แล้วเกิดผลเป็นอย่างไรก็มาพิจารณาเอานะ ว่าเออเราทำสิ่งนี้ต่อเนื่องกัน หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน หนึ่งปี สองปี สามปี ผลเป็นยังไง เทียบกับตอนที่ไม่ได้ทำมันเป็นยังไง ก็ทำ เนี่ยก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นะ ทำเหตุปัจจัยของเราไป เดี๋ยวผลที่เกิด เราก็ นะรับ ตามเหตุที่เราได้สร้าง นะ นั้นในวันนี้เป็นวันที่สองที่ยัง สองมกราคมเป็นวันที่เรายังหยุด การหยุดงานกัน แล้วก็บางคนบางท่านก็จะต้องกลับไปทำหน้าที่การงานแล้ว เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดกลับกรุงเทพ หรือว่าต้องกลับไปดูแลครอบครัวแล้ว หลังจากที่ที่ได้มา กราบคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หลายคนหลายท่านก็มาทำบุญอุทิศให้กับผู้มีพระคุณทั้งบิดามารดาปู่ย่าตายายบรรพบุรุษทั้งหลาย ก็ขอให้เราได้น้อมบุญกุศลความดีบุญบารมีทั้งหลาย นะได้ รวมไว้ที่ใจของเราแล้วมอบให้ส่งให้แผ่เมต ตาไป ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณถึงแด่บิดามารดาบุพการีผู้มีพระคุณทั้งหลาย ทุกภพทุกชาติ จงได้ยินดีอนุโมทนาบุญกุศลที่เราประพฤติปฏิบัติแผ่เมตตาให้แล้ว หากมีทุกข์ขอให้คลายจากทุกข์ หากมีความสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ในสุคติโลกสวรรค์ตราบจนเข้าถึงมรรคผลพระนิพพาน บุญกุศลความดีบุญบารมีธรรมทั้งหลาย น้อมจิตอธิษฐานใจให้เป็นเหตุเป็นปัจจัย ไปสู่ความสุขความดับทุกข์ เจริญด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติมรรคผลพระนิพพานสมบัติ จงทุกท่านทุกคนเทอญ สา ธุ